ดูได้วิดีโอ
สมุทรปราการโอ้ใจอ่ะทุกคน
แสดงว่าที่รับมีดอยู่
เป็นโลนะคะตอนนี้เป็นเนื้อ690 บาทค่ะ
สมุทรปราการค่าส่งจะ 200 กว่านะคะ
มีใครรับยิ้วแถว RCA มั้งเดี๋ยวไปเองมา
RCA ไปก็ไป RCA อยากกินเหรอจริงๆมันก็ไกลแหละไปส่งก็ได้นะมาไปไปก็ไป
เออรูทไหมรูทเดี๋ยวไปส่งเอง
รุด หรือเปล่า ไปก็ไป อันไหนไหนไหนเธอล่ามีเปล่า หรือว่ามีใครอยู่อ่ะ
ไปกันใหญ่บ้าง
พี่ขวัญร้านอยู่ใกล้สมบัติทัวร์สุคนธสวัสดิ์นะคะพี่ปักมาเลยค่ะแล้วก็หมู่บ้านจะอยู่ติดกันเลยนะคะ
หาแป๊บหนึ่ง
พหลโยธิน52ประมาณ 60-70 บาทค่ะ
ทุ่งส่งสั่งกับครูซิน จริงได้กินเร็วแน่นอน
เรียกรถตอนนี้แพงไหมคะแพงอยู่ค่ะบางบนประมาณเกือบ200ค่ะพี่
ได้ชิมยังครับพี่
บาร์อะไรบางบอลไป
จริงเหรอ
บางบอลอยู่ฝั่งนู้นเลย
เจมดำประมาณ300กว่าบาท
สมัยดำ
สมัยดำไม่ทราบเสมดำพูดได้เลยเสมดำมึงเคยไปไหมเสมดำตอนนั่งรถทัวร์มานะป่านะสมัยดำอ่ะ เสมดำ
อีสา มึงอย่าบอกไปนะว่าเหตุการณ์ยังกู อีสาอ่านยังหัวเซมดำ คำ ซา ปากเกตไกลไปค่ะบางแค
เดี๋ยวนะ650
บางแคก็ไกล
บางแคต้องพี่พระรามสองเลย
650 บวก 406
แถวสุวรรณภูมิประมาณเกือบ200เลยคุณแม่ค่าส่ง
690
อยู่รามไหมเอ้ยส่งรามค่ะรามคำแหงส่งค่ะทักหาพี่เอเชีย รามทักหาพี่เอเชียนะที่รักนะ
พี่กิฟหัวอะไรอ่ะพี่กิฟ
คลองลำเจียกคลองลำเจียกทักหาพี่ตั๊กเลยค่ะ คลองลำเจียกใกล้ๆวิภาวดีรังสิตทักหาพี่ดอกไอพี่ขนมหวานค่ะ
ตั้งหาพี่ตั๊กเลยกองลำเจียก
เด็กหญิงขนมหวาน
เช็คให้หน่อยค่ะเมืองทองรถค่ารถประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวเช็คให้เลยนะคะแป๊บนึงนะ
ถ้ามึงเกลียดเช็ดเสร็จหรือไม่
เสร็จแล้วไม่มีถุงเรียนเลยตอบคือ
เมื่อกี้ใครสั่งโลหนึ่ง
เสร็จแล้วถึงแต่มึงไม่บอกอ่ะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วถึงก็ทำผือเสร็จแล้ว
มันกี่กันตอบ
สุกพอดีโลหนึ่ง
มันกี่กัน
สั่ง
ใช่ใช่โอเคค่ะ
โอเคถ้ามึงอ่านเช็ดไปก่อน อ่านเช็ดไปก่อนได้อ่านเช็ดไปก่อน
เพลงอันนี้มันแข็งเกินไปบ้างหรือมันเป็นไก่ฉีก
ไหน
เมืองทองธานีเดี๋ยวหนูเรียกรถให้นะคะ
ไปแข่งไป
เอาเมืองทองธานีเช็คค่ารถให้ไป
ต่อไปค่ะ
ตอบเก่งมากขอบคุณครับ
เมืองทอง110 บาทค่ะทำไมถูกจังวะสวัสดีค่ะ
อ้าวพี่เมียว
มีคนมาช่วย
ลำลูกกาคลองสองยักษ์อ่ะพี่ขนมหวานได้เลยค่ะ
ค่าส่งอนุสาวรีย์ประมาณเท่าไหร่
100 กว่าบาทค่ะ
100 กว่าบาทครับรังสิตส่งค่ะ
สีลมแพงไหมคะสีลมประมาณ 100 กว่าค่ะ
วัดสามลาดกระบังไม่ถึงใช่ไหม ถึงแค่วัดสองค่ะลาดกระบังค่ะ
รามอินทรากม.8ประมาณ80 บาทค่ะ
อันนี้รังสิตนะคะตาขาพี่วุฒินะเขาชื่อพี่วุฒินะ
กม8นะครับถ้าหาพี่ตั๊กหนูตั๊กได้เลยกม8ใกล้ๆครับผม
กม8ตาขาพี่หนูตักค่ะ
เคยไปอยู่กม8เคยไปสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ไปทำละ
ตรงนี้นี่ใช่ปะ
ใช่ตรงนั้นนะยูเทิร์นแรก
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ยูเทิร์นแรกยูเทิร์นสองนี่ ใกล้ๆเลย
วัดเสมียน
วัดสมานหรือเสมียน
กระทุ่มแบนที่ไหนวะ
แบบโน่นฝั่งโน้น
ไกลครับกระทุ่มแบน
บางทีสมุทรปราการไกลนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเป็นลูกดีกว่านะคะรอบหน้าเดี๋ยวบอสเอามาให้กันค่ะ
โอเคมึงพูดเองนะซ่านะ
เอามาวันที่5วันที่6นะคะหนูหยุดค่ะ
เอาต้าไปไหนต้าจะไปเที่ยว
หนูไปธุระ
ไม่เอาค่ะเอามาวันที่4ค่ะ
เออก็ได้วันที่4เอามาได้เลยค่ะ
ได้ค่ะแล้วขาย 5 6นะ
สุรา จังกับครูจินก่อนนะคะ
ลาแล้วค่ะ ลาก็คือลาค่ะ
ลาเขาต้องเซ็นใบให้ด้วยใช่ปะเราได้เซ็นใบยังเราไม่เซ็นใบเท่ากับว่ายังไม่ได้ลา
ไม่เสร็จก็ไม่ให้
ออกก็ได้ค่ะ
ลาครบแล้วค่ะเหลือแต่ลาออกแล้ว
แกะเนื้อต่างจังหวัดไม่ได้ส่งค่ะรัชดา36โอ้ยใครรับแล้วรัชดานี่
รัชดา
รัชดาประมาณ 80-90 ค่ะ
ไม่ไกล
วัดเดี๋ยวนะพี่วัดเสมียนนารีอยู่ที่ไหนเขตไหนคะพี่
ยัง ติดต่อ
รัชดารับเหรอคะ
ไม่ไกล
พี่ชื่ออะไรอ่ะพี่หนูตั๊กพิมพ์ให้หนูหน่อยได้ไหมคะขายยังไงคะเป็นเนื้อ690 บาทค่ะเป็นโล690 บาทค่ะ
อุ้ย
พี่อุ้มสวัสดีค่ะ
เริ่มเป็นใส่เสื้อขาดมา
เฮ้ย เขาพร้อมไปกลัวทักษิณเลยเนี่ย
เอาไปก็ไป
ไปไปลุงบอกไปไป
อันนี้ก็พลาดแล้ว
จำทางไหนคะพี่อยู่แถวไหนครับไก่ฉีก2
ไปแล้ว
กิโลส่งหาไทยราชใครอยู่ไทยราชอ่ะ
กลับไปเรื่อย
ไทยราชใครรับอ๋อไทยราชพี่พลอย
พี่พลอยตอบคนนี้หน่อยเร็วคุณแนนนะคะสุริพรค่ะ
แข้งบิน ช่องผูแล้ว
เนี่ย
ดูเปลี่ยน
เปลี่ยนทำไม
ไม่